จากสถานการณ์ภัยแล้งในช่วงที่ผ่านมาได้ส่งผลกระทบต่อเกษตรกรในเขต ยี่สิบสอง จังหวัดลุ่มน้ำเจ้าพระยาเป็นอย่างยิ่ง ทำให้ไม่สามารถผลิตข้าวนาปรังได้ตามปกติ ซึ่งคาดว่าสถานการณ์ภัยแล้งดังกล่าวเนี่ยอาจจะเกิดอย่างต่อเนื่องในปีต่อๆไป ดังนั้นทางสำนักส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่หนึ่งจังหวัดชัยนาทจึงจัดทำ วิดีทัศน์ขึ้นมาเพื่อที่จะ สรุปผลการดำเนินงานของเกษตรกรบางรายที่ประสบผลสำเร็จในการปรับเปลี่ยนจากการปลูกพืชข้าวนาปรังไปปลูกพืชไร่พืชผักที่ใช้น้ำน้อยในช่วงปีที่ผ่านมา ซึ่งเกษตรกรต้นแบบเหล่านี้คาดว่าจะสามารถเผยแพร่องค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้ไปสู่เกษตรกรรายอื่นๆ เพื่อที่จะรองรับสถานการณ์ภัยแล้งที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคต
จากสถานการณ์ปริมาณน้ำต้นทุนที่กักเก็บไว้ในเขื่อน และอ่างเก็บน้ำต่างๆทั่วประเทศ มีไม่เพียงพอต่อการประกอบอาชีพด้านการเกษตร โดยเฉพาะพื้นที่ ยี่สิบสอง จังหวัดลุ่มเจ้าพระยา จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เกษตรกรต้องมีการปรับตัว เพื่อให้สามารถอยู่ได้ในสถานการณ์เช่นนี้ เกษตรกรหลายราย มีการปรับเปลี่ยนการปลูกพืช จากการทำนาปรัง การปลูกพืชที่ต้องใช้น้ำปริมาณมากๆ มาปลูกพืชใช้น้ำน้อย อย่างเช่น นายสวองสละเสริม เกษตรกรตำบลสะพานหิน อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท ที่หันมาปลูกถั่วเขียว เพื่อทดแทนการปลูกข้าวนาปรัง
ก็แรกเริ่มเดิมทีก็ถั่วเขียวที่นี่นะครับ ปู่ย่าตายายหรือพ่อแม่เนี่ยเราเราหว่านกันมาก่อน ก็เนื่องจากในเขตพื้นที่นี้เป็นพื้นที่นอกเขตชลประทาน เราก็เล็งเห็นพืชหลายๆตัวที่ว่าจะเป็นการเพิ่มรายได้นะครับ แล้วก็เป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินในที่นี่ เนื่องจากที่นี่เนี่ยเป็นดินค่อนข้างที่จะ เป็นดินทรายนะฮะร่วนปนทราย ความอุดมสมบูรณ์ต่ำก็เลย เล็งเห็นถั่วเขียว นะครับ ซึ่ง เราได้ทำกันต่อเนื่องมานะครับ แล้วก็ได้มีการส่งเสริม ให้กับเกษตรกรนะฮะที่มีความสนใจเนี่ยได้รวมกลุ่มกัน เพื่อที่จะ ต่อสู้ในเรื่องของภัยแล้งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นถือว่าเป็น พืช ตัวหนึ่งนะครับ ที่สามารถสร้างรายได้ แล้วก็เป็นประโยชน์ในการเพิ่มอินทรีย์วัตถุ นอกจากนั้นเราก็ยัง สร้างความ สามัคคีในชุมชนในเรื่องของการลงแขกนะครับ
การปลูกถั่วเขียวของคุณสวอง เริ่มจากการเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสม โดยต้องอาศัยความชื้นในดิน ถ้าความชื้นในดินเหลือน้อย ต้องมีการให้น้ำ และหลีกเลี่ยงอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียส เพราะจะทำให้ถั่วเขียวชะงักการเจริญเติบโต เมื่อได้ช่วงเวลาปลูกที่เหมาะสมแล้ว จึงเริ่มต้นด้วยการเตรียมดิน และเลือกสายพันธุ์ถั่วเขียวที่จะนำมาปลูก คุณสวอง เลือกเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวสายพันธุ์ชัยนาท เจ็ดสิบสอง เพราะให้ผลผลิตสูง เมื่อปลูกในพื้นที่อำเภอหนองมะโมง ซึ่งลักษณะของเมล็ดพันธุ์ที่ดี ต้องมีลักษณะเมล็ดสม่ำเสมอ สีเขียวสด ใส ตึง ไม่ขุ่นมัว ไม่ซีด เมล็ดพันธุ์ที่คุณสวองใช้ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เก็บไว้เองตามฤดูกาลก่อน หรือซื้อจากหน่วยงานราชการที่เชื่อถือได้ อัตราการใช้เมล็ดพันธุ์ อยู่ที่ ห้า กิโลกรัมต่อไร่ ต้องมีการทดสอบความงอกก่อนนำไปใช้ ซึ่งถ้าความงอกต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเพิ่มปริมาณเมล็ดพันธุ์ให้มากขึ้น หลังหว่าน สิบห้าถึงสามสิบ วัน ฉีดพ่นด้วยฮอร์โมนนมสด เพื่อเร่งการเจริญเติบโต เมื่อถั่วเขียวอายุได้ สี่สิบ วัน ฉีดพ่นด้วยฮอร์โมนนมสด และฮอร์โมนไข่ เพื่อเร่งการออกดอก และเพิ่มคุณภาพผลผลิต และอาจฉีดซ้ำ ทุก เจ็ดถึงสิบ วัน ส่วนการป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูพืช ฉีดพ่นด้วยน้ำหมักสะเดา ซึ่งใช้ฉีดพ่นได้ตั้งแต่หลังหว่าน เจ็ดถึงสี่สิบ วัน การเก็บเกี่ยว จะทำกันสองครั้ง ครั้งแรกเมื่อถั่วเขียวแก่ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และครั้งที่สอง หลังจากเก็บเกี่ยวครั้งแรกประมาณ สิบห้า วัน แต่ไม่ควรทิ้งไว้ในแปลงนานเกินไป เพราะจะทำให้คุณภาพของเมล็ดต่ำและเกิดเชื้อรา
ต่อไร่นะครับ ที่นี่ประมาณร้อย ในโดยปีนี้ผมคาดว่าผลผลิตจะเพิ่มกันทุกรายนะฮะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโล ก็ผลผลิตถ้าราคาถั่วเขียวอยู่ในขณะนี้นะครับกิโลละสามสิบกว่าบาทเนี่ยค่าผลตอบแทนก็อยู่ที่ประมาณไร่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะจำนวนของตัวเงินนะครับแต่แต่สิ่งที่ได้พลอยได้อีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของอินทรีย์วัตถุแล้วก็ปุ๋ยนะครับที่ไม่ไม่สามารถที่จะคำนวณเป็นมูลค่าได้
อืมถ้าเทียบกับการทำนานาปรังกับการปลูกถั่วเขียวเนี่ยค่ะ อ่าในเรื่องของต้นทุนแล้วก็ในเรื่องของผลผลิตเนี่ยแตกต่างกันไหมคะ
ฤดูการ ทำนาปังนะครับ
อืม
ผมว่าต้นทุนของถั่วเขียวนี่แทบจะไม่มีเลยนะครับต้นทุนที่ ที่ส่วนมากก็จะไปอยู่ถ้าคนมีเครื่องจักรพร้อมเนาะก็จะมีอยู่ เรื่องของ การเก็บเกี่ยวมากกว่านะครับการเก็บเกี่ยวจ้างแรงงานเก็บเกี่ยวมากกว่านะครับก็สารเคมีเราก็ไม่ได้ใช้จนมากมายนะครับ ความแตกต่างเนี่ยค่อนข้างสูง แล้วก็พืชถั่วเขียวเราไม่ได้ใช้น้ำเลยที่นี่นะฮะอาศัยแต่เพียงความชื้นในดินแล้วก็ความความชื้นจากน้ำค้างเท่านั้นเอง
ดี ในสถานการณ์น้ำน้อย เกิดภัยแล้ง แต่ยังพอมีความชื้นในดินอยู่บ้าง มีแหล่งน้ำใกล้เคียงเล็กน้อย การปลูกถั่วเขียว ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง สำหรับเกษตรกรที่ไม่มีน้ำเพียงพอสำหรับการทำนาปรัง ซึ่งใช้เงินลงทุนน้อย มีตลาดรับซื้อหลายแห่ง และใช้ระยะเวลาไม่นานก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ สร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้อีกทางหนึ่ง